พุทธ <S ess> ังสรานังขจามิธรรมังสรานังขจามิสังฆังสรานังขจามิทุติยัมปตพุทธังสรานังขจามิทุติยัมปตธรรมังสรานังขจามิทุติยัมปตสังฆังสรานังขจามิ ตาตทยมเปุทธังสรานังขจามิตาตทียมเปธรรมังสรานังขจามิตาตทยมปปสังฆังสรานังขจามิอิติปิโสภควาอรหังสัมบาสัมพุทโธเวชาจาระสัมปันโนสุขตโลเกวิตโ อนุตตรโบริสสะธัมมสารทีสัทธาเทวะมนุสสานังพ ah ุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโก Ô ban nắng giết ô bạc chặt tang vê tạp của vinh dưỡng hiếp. Supati panno phakawato sa wakasanko. Ô chupati panno phakawato sa wakasanko. Jaya phakawato sa สามีจิปิติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติฏฐันจตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสัพพฆาลัเอสสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินายโยอัญชลีการานิโย ah Waudarang punyakhetan lokat sadade Itip bisa pakwa arahangsmbahang kutha We cajaranaang สัทธาเทวมนุษย์นังพุทโธภักวาติสวาขาโตภักวาตาธัรมโมสันทิธิโกอากาลิโกเอหิปันสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตะโพวินโย ุปฏิปันโนภาคาวะโตสาวะกะสังโฆโพชุปฏิปันโนภ a ค a ว a โตสาวะกะสังโฆยายะปฏิปันโนภ s คาวะโตสาวะกะสังโฆสาเมจิปฏิปันโนภาค s วะโตสาวกสังโฆ ยาทิทานจตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสปุคะลาเอสสะภคะวะตโตสาวกัสังโฆอโมนัยโยปาโมนโยทักขินโยอัญเชลิกะรณิโยอหุตตารังปุญญาเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวาอรหังสัมบาสสมพุทโธเวชาจารณะสัมปันโนสุขตโลกเวทตอานุตตรโอรสสังคมาสารเทสัทธาเทวมโนสานังพุทโภคคะวาติสวาโต ภาคาวตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปันสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตะโพวินโยอิติสุปฏิปันโนภาคาวตาสาวกสังโค

เอสภควตตสาวกสังโฆอาหุโยปาหุนัโยทาคินโยอัญชะเลกรณิโยอุตตรังุญเตังโลกัสสาติ